สวัสดีค่ะ พบกับพี่ Nui ในช่วง Just Ask นะคะ และวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ น้องบากราเครซี่เนี่ยเขามีคำถามมาถามพี่ Nui นะคะ เขาถามมาเรื่องของ far ค่ะ แล้วก็มีโจทย์มาให้ด้วยแบบนี้นะคะ I can walk to the จุด than fifty kilometers มี choice ให้เลือก สอง ข้อค่ะ ข้อ A คือ further ข้อ B คือ farther นะคะ ลองมาเลือกกันดูนะคะว่าตอบข้อ A หรือข้อ B ค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะเห็น than ที่แปลว่ากว่าเนี่ยรู้ได้เลยว่าเป็นการถามเรื่องเปรียบเทียบแน่นอนค่ะ การเปรียบเทียบในภาษาอังกฤษมี สาม ขั้นนะคะ อย่างคำพยางค์สั้นค่ะ ขั้นแรกเนี่ยเขาเรียกว่าขั้นเท่ากันนะคะ อย่างพี่ Nui มีคำว่าสูงเท่ากันค่ะ จะใช้คำว่า as tall as as จุดจุด as นะคะ ต่อมาค่ะขั้นที่ สอง ก็คือสูงกว่านะคะ ให้เติม er ค่ะ แล้วใส่ than ลงไปเป็น taller than แปลว่าสูงกว่านะคะ และสุดท้ายค่ะก็คือขั้นสุดสูงที่สุดเราใช้ the tallest the และเติม est ลงไปข้างหลังคำที่เราจะใช้เปรียบเทียบค่ะ แต่ far คำนี้นะคะเห็นเป็นพยางค์สั้นก็จริงค่ะ แปลว่าไกลนะคะ แต่ว่าเป็นคำยกเว้น เวลาที่เราจะเปลี่ยนเป็นขั้นกว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนรูปไปเลยค่ะ ขั้นกว่าของ far นะคะมี สอง รูปค่ะก็คือ farther และ further ตัว a ตัวหนึ่งกับตัว u อีกตัวหนึ่งค่ะ ถ้าเป็น farther ตัว a นะคะ จะใช้เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นระยะทางค่ะ ขั้นสุดเนี่ยเราจะใช้ว่า the farthest นะคะ ส่วนขั้นกว่าอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ further ที่เป็น u ค่ะ อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความไกลนะคะ แต่เป็นไม่ใช่ไกลในเรื่องระยะทาง เป็นความไกลในเรื่องของข้อมูล รายละเอียดและความรู้สึกค่ะ ตัวอย่างเช่น further information แปลว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะเป็น further details รายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ แล้วน้องจะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ เกี่ยวกับระยะทางค่ะ ดูจากคำว่า walk ที่แปลว่าเดินนะคะ และก็ยังมีกิโลเมตรอีกด้วย จึงตอบง่ายๆเลยค่ะว่าต้องเป็นข้อ B ค่ะ ก็คือ farther ที่สะกดด้วยตัว A นะคะ ก็ได้เป็น I can walk farther than fifty kilometers แปลว่าฉันเนี่ยสามารถเดินได้ไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ และพี่ Nui ก็ยังแต่งเป็นกลอนแปดให้น้องจำกันง่ายๆอีกด้วยนะคะ ลองฟังกันดูค่ะ Comparative ขั้นกว่าของ far ไกล มีเลือกใช้ได้สองตัว อย่ามัวหลง further อยู่ความรู้สึกที่ลึกลง เดินทางตรงไปไกลกว่า farther A comparative degree ค่ะ หมายถึงการเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองนะคะ comparative ค่ะ คือขั้นกว่าค่ะ และวันนี้เนี่ยพี่ Nui ก็ต้องขอขอบคุณน้องปาก้าเครซี่สำหรับคำถามในวันนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ก็รับหนังสือจากพี่ Nui ไปเลยหนึ่งเล่มนะคะ พิชิต grammar ตัวแม่ค่ะ รวบรวมกลอนดีๆในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ และถ้าใครมีคำถามดีๆเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ อย่าลืมค่ะ ส่งมาพี่นุ้ยได้เลยที่นี่ English Breakfast at thaipbs dot or dot th ค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถแวะมาเป็นเพื่อนกันได้อีกนะคะ ทาง Facebook ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี บี แก๊ง นะคะ และถ้าน้องๆคิดถึงภาษาอังกฤษ มีคำถามภาษาอังกฤษก็นึกถึงพี่นุ้ยที่นี่ English Breakfast ค่ะ บ๊ายบายค่ะ